อะไรก็แล้วแต่ที่ตัวเองชอบอะไรเงี้ยผมว่ามันมาเป็นอาชีพได้ มันคือการเอาใจใส่นั่นเอง ชื่อบอยนะครับ ตอนนี้ดำรงตำแหน่งเป็น Art Director
ให้รู้ว่าทำอะไรก็ตามที่ใจเราตื่นเต้นอยากจะทำดีกว่า ชื่อจีนานะคะ จีนาพรคุ้มสิริค่ะ เป็นนักจัดระเบียบบ้าน แล้วก็ปัจจุบันเป็นผู้ก่อตั้งจัดบ้านค่ะ
มันคือศิลปะที่เกิดขึ้นมาจากธรรมชาติ อันนี้คือข้อแรก มันคือสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามี passion ในการที่จะเลี้ยงมัน ชื่อแวนนะครับ ทีสิทธิ์รัตดาวัน เป็นเจ้าของสวนกระบองเพชรชื่อเคปโคแคคตัส
ถ้าเปรียบเทียบไม้ด่างเป็นคนเหรออารมณ์เหมือนพวกเด็ก genius มั้งมันจะมีอะไรที่เดาไม่ค่อยได้
ก็จริงๆแล้วมันก็อยากจะได้ต้นที่มันแบบมีความแปลกประหลาดขึ้นไปเรื่อยๆ ให้มันซับซ้อนไปกว่าเดิม
ความงามอ่ะมันช่วยทำให้คนฝึกวินัยใหม่ๆได้ง่ายขึ้น
เริ่มจากของสะสมก่อน คือมันปลูกต้นไม้มาหลายชนิด เราเริ่มสะสมไม้ที่เราชอบมาเรื่อยๆ แล้วเราเริ่มรู้สึกเราขยายพันธุ์ได้ เพาะพันธุ์ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันมีคนอื่นชอบอะไรเงี้ย มันก็เลยเริ่มมาเป็นอาชีพที่สองกับณตอนนี้อะไรเงี้ยครับ
แคคตัสเนี่ยมันมีความน่าสนใจ มันมีทั้งองค์ประกอบศิลป์หลายๆอย่างที่ค่อนข้างชัด เหมือนที่เราเรียนมาเลย ไม่ว่าจะเป็นฟอร์ม pattern สี มันดูกราฟิกมากเลยนะจริงๆแล้วอะ
เราได้ผ่าน phase การลองอยู่ห้องหลายๆแบบมาค่ะ เราทำให้เรารู้ว่าอะไรคือข้อดีข้อเสียของแต่ละที่ มันก็เลยทำให้เรารู้สึกเหมือนสนใจทุกครั้งว่าทำยังไงให้ไลฟ์สไตล์มันดีขึ้น ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนก็ตามค่ะ
คือไม้ด่างมันจะมีความสนุกอย่างหนึ่งคือถ้าเป็นไม้เขียวอ่ะใบต่อไปมันก็ออกมาเขียวหมด แต่ไม้ด่างเนี่ยใบต่อไปเนี่ยเราไม่รู้เลยว่ามันจะออกมาลายอะไร สีอะไร
อย่างยกตัวอย่างพวกเนี้ย แต่ก่อนเราคิดว่ากระบองเพชรมันก็คงมีหนามอะไรเงี้ย แต่นี่ไม่ใช่ เอ๊ะมันแปลก ทำไมมันกลมๆ มีลวดลาย ทรงมันก็แต่ละต้นก็ไม่เหมือนกันอีก เนี่ยก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยพวกนี้มันน่าสนใจละ ทำไมมันถึงแบบดูแล้วแบบมันกราฟิกกราฟิก คือแต่ละอย่างมันก็จะมีจุดเด่นของมันไม่เหมือนกัน สมมติอย่างต้นนี้ จุดเด่นเขาคือทรงที่มันเว้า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  แล้วก็มีลวดลาย ในแง่มุมของศิลปะเราก็มองว่ามันคือฟอร์ม
ชอบไปประเมินที่จริงอ่ะ คือเราอยากจะรับรู้ feeling ของห้องเขาก่อน เราถึงจะรู้สึกว่ากลับมาออกแบบให้เขาได้ อยากจะตอบโจทย์ แล้วก็ดึง character ลูกค้าให้ได้มากที่สุด จีน่ารู้สึกว่ามันท้าทายดีว่าเราจะแบบหมุนของยังไงของลูกค้าให้มันยังใช้ประโยชน์ให้ได้มากที่สุด สามารถดูสวยงามกลมกลืน แล้วก็ตอบโจทย์ชีวิตเขาได้
เราเอาต้นไม้ต้นหนึ่งขึ้นมา match กับกระถางจากต้นที่ไม่มีอะไรทำให้มันเป็นต้นไม้ที่ดูสวยงาม แล้ววันหนึ่งเรานำมาขายมันมีคนชอบ มันเหมือนทำงานศิลปะชิ้นหนึ่งมากกว่า
ทุกครั้งที่เวลาเราไปจัดบ้านลูกค้าแล้วกลับมาออกแบบอะไรเงี้ยค่ะ จีน่ามองว่าเหมือนเราทำงานศิลปะชิ้นหนึ่งเสมอเลยอะ เพราะว่าเราทำให้สถานที่ที่หนึ่งมันสวยงามขึ้น ส่วนตัวเป็นคนที่สิ่งแวดล้อมมีผลกระทบกับเรามากอะค่ะ
ถ้าเลี้ยงจริงๆจะเข้าใจว่ามันก็เหมือนเราต้องรู้จักนิสัยของคนคนหนึ่ง สัตว์ตัวหนึ่งไอ้นี่ก็เหมือนกันมันซึ่งมันนิสัยมันไม่เหมือนกับต้นไม้ชนิดอื่นเพราะฉะนั้นมันไม่เหมือนจะง่ายแต่มันไม่ง่าย
ต้นไม้ที่ทำมาทุกต้นคือถ้าไม่ซื้อเราพร้อมที่จะดูแลมันต่อมันก็เลยเป็นเหมือนงานศิลปะที่เราแบบเหมือนทำไว้ให้กับเราชมด้วยแล้ววันหนึ่งมันก็แบ่งปันด้วยถ้าคนไม่นี่เราก็ยินดีที่จะเลี้ยงมันต่อไปได้เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าครับ
พอมันทำขึ้นมาครับกลายเป็นว่ามันก็อยากที่จะสร้างความแปลกใหม่ให้กับมันให้มากขึ้นแล้วก็ทำให้มันหน้าตาออกมาแล้วไม่เหมือนกับสวนอื่นซึ่งเป็นไปได้ยากเพราะว่าใครๆก็ทำใครๆก็ มีแบบ passion เหมือนกันหมด
มันเป็นความชอบได้อยู่กับมันค่อนข้างที่จะมีสมาธิได้เลี้ยงดูมันเจริญเติบโตทำแล้วมันรู้สึกไม่มีอะไรกดดันทำให้เรารู้สึกใจมัน สงบ
การที่ได้มีพื้นที่สักพื้นที่หนึ่งบนโลกแล้วแบบเข้ามาแล้วแบบได้เป็นตัวเองมีแต่ของที่เราชอบหันไปแล้วมันก็ให้ความรู้สึกสงบมันสำหรับจีน่ามันสำคัญมากเราก็เลยอยากจะแทรกสิ่งเหล่านี้เข้าไปในไลฟ์สไตล์คนไทยมากขึ้นแล้วก็อยากให้คนไทยได้รู้สึกว่าเอ้ยศิลปะมันใกล้ตัวได้มากกว่านี้นะ
ถ้าคุณคิดแค่ว่าจะเลี้ยงมันเพื่อที่จะทำธุรกิจเพียงอย่างเดียวโดยไม่ได้ชื่นชอบหลงรักมันเลยผมว่าไปไม่รอด
ถ้าจะพูดอะไรกับต้นไม้ก็คงพูดว่าเราคงจะดูแลคุณให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะดูแลได้
จีน่ายังอยากยืนยันในการทำให้ทุกงานมันเหมือนงานศิลปะฉะนั้นทุกงานจีน่าใช้เวลากับลูกค้าคนหนึ่งเยอะอะค่ะคือช่วงที่ผ่านมาเคยลองรับเร็วๆแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่ได้ตอบกับใจเราเองอะสุดท้ายตั้งใจว่าเราจะยืนหยัดไปในทิศทางนี้แหละ